จ้า แม่ใบหม่อนก็สิมาผ่าบักทุเรียนหน่วยที่มันหล่นให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เฮาก็เอาบักทุเรียนลงมาผ่าอยู่เถียงเฮานั่นล่ะจ้ะ ตาบอกว่าเอาไว้ให้ซิมแหน่เด้อ ก็เลยผ่าออกไว้ให้ลาวซิมพูหนึ่ง พูใหญ่ๆ เลยจ้ะ สุกคาต้นหอมฮวยๆ ทั่วสวนทุเรียนเลย ลูกนี้จะมีอยู่ห้าพูจ้ะพี่น้อง พูใหญ่จะมีอยู่สองพูเนาะ แม่ใบหม่อนลองเอามาชั่งเบิ่ง หน่วยนี่มันน่ะ มันจะอยู่ประมาณ 2 โล 7 นี่แหละ แล้วก็ชั่งเนื้อมันได้ประมาณโลเกือบ 2 ขีดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเปลือกเขายังหนาอยู่ ต้นนี้จะเป็นปีแรกจ้ะ นี่แหละจ้ะ เนื้อของเขา เหลืองหอม โอ้ แซ่บอยู่พี่น้อง ขออภัยในความมือดำเนาะจ้ะเนาะ